กราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจำพรคือเก่าทั้งช่องบ่าวจำพรบ้านนาเนาะ มื้อนี้บ่าวจำพรกาสิพา เอฟ ซี ทุกๆท่านแหละพ่อแม่พี่น้องพุ่นแหละออกไปทางไร่ทางนาพุ่นแหละ ตอนเช้าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเอางัวออกไปเลยเนาะนี่ บ่าวจำพรสิออกไปจูดตอเพืองมื้อนี้ จูดให้มันไหม้ใบมันออกเบิดแล้วก็สิปลูกหมักมูหมักแตงเนาะท่านผู้ชม ทักทายสบายดีอีกเทื่อหนึ่งในรอบเช้าๆ อันนี้ก็สิไล่งัวไล่ควายออกเลยเนาะ พร้อมกับอีพ่อเลย แล้วก็สิพาพี่พาน้องออกทางไร่ทางนาพุ่นแหละ เมื่อวานนี้เมื่อซืนนี้ก็อยู่เฮือนเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ ต่อเติมห้องน้ำเล็กๆน้อยๆนั่นแหละแต่ก็ยังบ่ทันได้แล้ว มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องออกไปจูดต่อเพืองไว้ซะก่อนเนาะ หลังจากจูดไว้จักมื้อสองมื้อแล้วจังสิไปขุดขุมปลูก ลูกลูกเพิ่นเตรียมโตสิออกอะท่านผู้ชม แม่เพิ่นอีพ่อยังแก่เนาะ อีพ่อยังแก่กับสาวบิว ตอนนี้ก็ออกไปแล้ว มาเด้อ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะท่านผู้ชมทุกคนพ่อแม่พี่น้องทุกคน มา ไล่งัวออกไปทางทุ่งนาพุ่นเนาะ ไปผูกงัวไว้ แล้วก็ไปจูดต่อเพือง แม่โป้เพิ่นนำหน้าท่านผู้ชม งัวก็บ่แม่นงัวของบ่าวจำพรดอกเนาะ งัว อ้าย เพิ่นเห็นเฮาบ่มีงัวมีควายแล้วเพิ่นก็เอามาให้เลี้ยงเนาะ ผู้ลางคนก็ถามว่า ได้ลูกมาแล้วปันกันบ่ เอฟ ซี บางท่านเพิ่นถามเนาะ ก็ยังบ่ทันฮู้เด้อท่านผู้ชม เพราะว่าก็เพิ่นเบิ่งเฮาเฮาก็ อันน่ะเพิ่นหั้นแหละเนาะ ต่างคนก็ต่างเบิ่งกันหั้นแหละ มื้อนี้แดดจัดจ้าได้มื้อนี้ แดดแฮงมื้อนี้ก็ดีสองสามมื้อแล้วแดดแฮง บ่มีลมเนาะ ลมบ่มีลมบ่หนาวปีหน้าฝนสิบ่ดีบ่เนาะพี่น้อง มาหยุยเพิ่นก็ไปนำตลอดดอกมาหยุยเพิ่นนะ เพิ่นเลี้ยวกันกับงัวเพิ่น <laughs> เอ้าเดี๋ยวเขาเสือกงัวมาก็ดี บ้านนอกเฮากับบ่มีหยังหลายเนาะ ทาง บ้านมาจำพรกะ แต่ว่างัวคนอื่นนะเขาปล่อยไปแล้วแหละเพราะว่าเขาน้ำกะแล้วเบิดเลย แต่ว่าอันงัวนี่ปล่อยบ่ได้เนาะยัน ยันมันเสียหรือว่ายันมันเมื่อบ้านมันหั่นแหละ เพราะว่าแม่ใหญ่มันกะยังยังอยู่เนาะ มันกะสิจื้อทางเมือ เอามาหลายปีกะยังจื้อทางเมือคือเก่าเลย เพราะว่ามันจื้ออยู่เนาะคันว่าบ่มีแม่โคนมันโตที่เฮาเอามานั่น แต่มันบ่มีแล้วกะเหลือแต่ลูกๆมันกะมันก็สิบ่เมื่อดอกมันก็สิอยู่เฮือนเฮาบัดนี้เนาะ แต่นี่ยังมีแม่โคนมันอยู่ ของเขานะเขาสบายแล้วยามตกมายามนี่เนาะ เก็บเกี่ยวแล้วเป็นที่เรียบร้อย เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเอาขึ้นเหล้าขึ้นเงียบหมดเลย งัวควายเพิ่นกะสิปล่อยเบิดเนาะ แต่ของพ่อบาจำพร เป็นงัวเอามาแต่บ่อนอื่น เป็นงัวที่เพิ่นเอามาให้เลี้ยงเนาะก็เลยปล่อยบ่ได้เพราะว่ามันสิกลับเมื่อบ้านหั่นแหละ เมื่อบ้านเพิ่นพู้นแหละ บ้านเพิ่นกะบ่มีหญ้าปานใดเนาะเป็นทุ่งเป็นทามหั่นแหละ หญ้าบ่ค่อยมีปานใดทางเพิ่น แต่ทางนาบาจำพรนี่หกโพดหญ้า ตอนนี้พ่อเพิ่นก็ผูกงัวแล้วเนาะ ฮอดไร่ฮอดนานาให้ใหญ่ของเฮาเองเลย ผูก ผูกให้มันกินต่อเพืองนี่แหละฮะ
ยังพ่อ
ตัวนี้เพิ่นผูกปะไว้นี่บ่นี่ ผูกปะกินต่อเพืองเนาะท่านผู้ชม <laughs> หมู่เพิ่นไปปะเพิ่นห้องติ สาวบิวเพิ่นก็แบกแหย่งจักเพิ่นสิไปสอนอยู่ไสเนาะ สอนอยู่หนองพายนี่นะวะ หญ้าก็มีลายอยู่ได้ท่านผู้ชมเอ้ย เขียวอยู่เนาะ เพราะว่าอีพ่อบ่ได้ให้งัวคนอื่นเข้ามาแถวนาเฮาเนาะ งัวคนอื่นเข้ามาเพิ่นกะสิไล่หนี อ้าวไปผูกชนะหันอีกนะนะฮะ ถ้าสิจูดต่อเพืองนะหันได้ เห็นผู้บ่ มันยังเปียกอยู่เนาะ นี่บ่าวจำพรก็สิจูดต่อเพืองแถวนี่แหละเนาะท่านผู้ชม จูดตัวนี้ จูดแล้วก็ หลังจากมันไหม้ใบมันเบิดแล้วก็สิมาขุดขุมเนาะ ปลูกหมักมูหมักแตง แต่ตอนนี้มันยังเศร้าอยู่เนาะ น้ำหมอกก็ยังค้างใบ เข่าอยู่เนาะท่านผู้ชม มันยังเปียกอยู่ใบเข่าใบเพืองก็ดี ตอเพืองกะยังเปียกอยู่เนาะ ถ้าจังหน่อยพู้นแหละ ถ้าประมาณจัก สิบโมงเนาะสิบโมงหลังจาก มันอันแห้งแล้วบ่าวจำพรกะสิลงมาจูดจูดให้นี่แน่ แล้วก็ให้ภาคพุ่นแน่ทางงัวพุ่นเนาะ ประมาณ สามสี่ หม้อนนี่แหละ แล้วก็ทางพี่แน่เนาะนี่ทางกกไม้สูงๆนี่ แล้วก็ทางกกไม้ใหญ่ๆอันนี้แน่เนาะ เพราะว่ามันจังใกล้น้ำเนาะ นี่น้ำก็ได้ น้ำกะบกุ้มดนบันไดดอกประมาณ เดือนสองเนาะเดือนกุมภาอะไรกะแถวนี้สิบกเบิดเด้อท่านผู้ชม แถวนาบ่าวจำพรนี่เนาะ น้ำกะสิบกเบิดแถวนี้แถวห้วยแถวห้องนี่ก็บกเบิด เพราะว่ามันบ่ได้เลิกปานใดเนาะ พุ่นและถ้าอันประมาณสัก สิบโมงจังสิลงมาจูดเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวจำพรกาลงมาแต่นาโคกแล้วเนาะเมื่อกี้นี่ไปเบิ่งเพืองแล้วมันเปียก ไปเบิ่งตอเพืองแล้วมันเปียก ก็เลยขึ้นไปถ่ายอยู่นาโคกเนาะ บัดนี้ ฮอดสิบโมงเลย บ่าวจำพรกาสิลงไปเบิ่งอีกเนาะว่ามันแห้งแล้วบ่หรือบ่ คันมันแห้งแล้วก็สิ จูดเลยเนาะ แต่น้ำแถวห้วยบ่อนอีพอป้านไว้แถวหน้าตอนนี้บกบ่ได้ท่านผู้ชมนี่ ตอนนี้แดดแห้งแห้งเนาะสิบโมงนี่แดดแห้งขนาด อีพอเพิ่นย่างก่อนแล้วเนาะ เพิ่นสิไปเอางัวออกแต่บ่อนที่ บ่าวจำพรสิจูดเนาะ บรรยากาศยามแล้งนะท่านผู้ชม สำยามแล้งแล้วเนาะเข้าสู่เดือนหนึ่งเดือนสองเลย แต่ว่าบ้านหน้าทางเหนือผู้เพิ่นหากะแล้วปั่นข้าวเนาะ เพิ่นหากะแล้วเกี่ยวข้าวหั้นนะแล้วเพิ่นกะปั่นข้าวอยู่เดี๋ยวนี้ ยินแต่เสียงรถพาดข้าวรถปั่นข้าวอยู่เนาะ แต่ว่าทางเฮาแล้วแต่โดนเติบเลย ตอนนี้อีพ่อเพิ่นกะย้ายงัวออกแล้วเนาะ ปัจจุบันก็สิจูดแถวนี่แหละบริเวณนี่แหละ ให้ใบหญ้ามันตายเนาะใบข้าวมันหล่อนออก แล้วก็มันจังขุดขุมสบายเนาะ แต่ละปีปัจจุบันก็ปลูกอยู่คูปีเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่า ปัจจุบันก็บ่ได้เฮ็ด YouTube เนาะช่อง YouTube หากก็สิเฮ็ดช่อง YouTube ปีนี้แหละ หากก็เฮ็ดได้สี่ สี่เดือนเนาะ สามเดือนปลายสี่เดือนนี่แหละ ไปสิลงมือจูดกันเลยจักสิไหม้บ่ไหม้เนาะ ไหม้บ่ไหม้กะลงมือจูดเบิ่งก่อนเนาะ เราต้องจูดให้ก่อนให้หญ้าตายแล้วก็ให้ตอเฟือง ตายพร้อม ไปลงมือจูดกันเลย จูดแล้วกะยังสิออกมาทางเฮือนอยู่แหละท่านผู้ชม เพราะว่าเวียกงานกะยังมีอยู่ทางเฮือนพุ่นเนาะ ยังบ่ทันได้เสร็จได้ชิ้น ใหม่แล้วท่านผู้ชม ใหม่แล้วใหม่แล้ว บอกแล้วใหม่เท่านี้เนาะ ถ้ามันลมแห้งคักอยู่เนาะ นี่มันลมบ่แห้ง ใหม่อยู่ท่านผู้ชมเอ้ย นี่ลมมาเลย นี่ ถ้ามันใหม่เบิดกะคือสิคักอยู่เนาะ ย่านแต่บ่ใหม่แลหลายกว่าแนวนี้ เป็นแนวนี้บ่ใหม่แท้ๆ เลยสิย้ายไปจูดทางนี้อีกเนาะ มาน้อยก็มานำ คันสิขุดโลดมันก็ยากยากนะเพราะว่ามันหกเนาะ มันหกหญ้าหกตอเฟืองหลายอย่างหลายแนว เหยียบลงให้มันแจบให้มันใหม่เนาะ มันบ่ใหม่ได้ ใหม่อยู่เล็กน้อยนะท่านผู้ชมเอ้ย จำเป็นสิได้ขุดแบบนี้โลดแหละเนาะในมือมาขุดนี่ มันบ่ใหม่สิเฮ็ดได้ซะ ไหม้อยู่ท่านผู้ชมไหม้อยู่ แตกปกเปกปกเปกเนี่ย พ่อเพิ่นก็ย้ายงัวไปผังเบิ่งนั่นพุ่นเนาะ งัวเพิ่นก็ผูกอยู่พุ่นหญ้าหลายหลายท่านผู้ชม หญ้าดกดกเนาะเพราะว่ามันยังบ่ทันได้ตาย หากะตัดกกข้าวแล้ววังใดนี่เนาะก็เลยหญ้ากะยังบ่ทันได้เหี่ยนปานใด งัวควายเขากะยังบ่ทันสู่ปล่อยมาสายนี้เนาะ คันสายแถวใต้ผู้เขาปล่อยแล้วแต่ว่า แถวเหนือก็ยังบ่ทันได้ปล่อยเพราะว่าหน้าทางเทิงนี่เพิ่นก็หากันแล้วเนาะปั่นข้าวอยู่มื้อนี้ ตอนนี้ก็เริ่มไหม้แล้วท่านผู้ชมนี่ ค่ะ ควันอุคลุกอยู่เนาะ มันไหม้แล้วมันก็สิเป็น ตอเฟืองแบบนี้เนาะ เฮาขุดกะสบายเนาะเพราะว่าใบมันไหม้เบิดแล้วเหลือแต่ลำเฟืองซื่อๆ แล้วก็ยังมีผุ่นมันผุ่นมันก็เฮาก็สิกวาดลงไปใส่ขุมผักเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังไหม้อุคลุกอยู่ ไร่นี้สิไหม้คักแน่เนาะเพราะว่าเป็นตะกร้า ตะกร้าเก่า เป็นตะกร้าที่บ่าวจำพรหว่านแลลกเอาบ่เบิดเนาะ เพราะว่ามันเหลือนานาบ่หลายหว่านกล้าหลายกว่านะท่านผู้ชม หลังจากเห็นห้องน้ำแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อพู้นแหละจังสิพาท่านผู้ชมมาขุดเนาะ ขุดเป็นขุมเป็นขุมเป็นขุมแล้วก็เฮาก็สิแก่พุ่นคอกมาตั้งแต่เฮือนพู้นแหละ แก่พุ่นคอกมารองพื้นเนาะมาใส่ทั้งพื้นมันแล้วก็สิปลูกหมักแตงกวาแหน่ปลูกหมักโมแหน่แล้วก็ปลูกหมักถั่วแหน่เนาะ ปลูกผักแหน่ คันมีอันนั้นก็คันอีพ่อปลูกหมักเผ็ดบ่ทันเบิดก็สิปลูก หมักเผ็ดแหน่เนาะ แต่ แต่จำพรสิปลูกเป็นหมักเผ็ดดอเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ไหม้ เป็นบริเวณกว้างเติบเลยเนาะ ทางหลังผู้ก็ไหม้ควันอุคลุกอยู่นะ เพราะว่าบัดจำพรจูดช่องบ่อนเนาะผู้ พังนะพร้อมนะเทพนะยาวไปพุ่นแหละผู้ สิปลูกเบิดเนาะ ปลูกตามระยะน้ำนี่แหละเฮากะเอาพืชประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละใส่เนาะ เฮากะบ่เอาพืช ระยะยาวเนาะเพราะว่าน้ำเฮาบ่กุ้มได้สาท่านผู้ชม เฮากะเอาพืชพืชระยะสั้นเนาะเช่นบัก บักถั่วไปสิแล้วก็หมักแตงโมเนาะ แล้วก็เป็นหมากอัน เครือ พวกนี้แหละพวกหมักพริกดอเนาะแต่พริกงันสิบ่ได้ใส่ ท่านผู้ชมก็รู้จักหมักพริกงันอยู่บ่เนาะ หมักพริกงันคือเขาปลูกในหัวโพนหั้นนะปลูกบัดเดียวกะ คันเฮาดูแลดีมีน้ำกะ กุ้มฮอด สองสาม ปีพู้นนะ อันหมักพริกงันเนาะ แต่พริกดอสิได้เก็บแต่ บาทเดียวสองบาทเนาะกะระยะสั้นคือกันพริกดอก็ดี ปีกายนี่ในนี่หันปลูกหมักแตงกวาท่านผู้ชม หมักแตงกวาเนาะ ประมาณ สี่ห้าสิบ คุ้มนี่แหละ หรือร้อยปลายคุ้มนี่แหละ ก็ได้เก็บไปขายอยู่เนาะบางส่วนก็ดี อันเฮากินบ่เบิดหั้นนะ ก็นำพืชผลส่วนนั้นไปขายซื้อหมักพริกปลาแดกแป้งนัวเนาะ ก็เปลี่ยนรูปแบบไปอีก พังนี้ก็ใหม่เติบแล้วยังแต่พังนั่นจะพรสิความไปจูดพังนั้นอีกเนาะ นี่ถือว่าได้ที่เลยนี่ท่านผู้ชม อ่าเฟืองดำๆอันนี้ก็สิเป็นผุ่นเนาะนี่ นี่ เป็นผุ่นลงใส่คุ้มมักมูมักแตงเฮาเนาะจังหน่อย เฮาขุดๆแล้วก็เขี่ยเฟืองเขี่ยผุ่นพวกนี้ลงไปนำเนาะแล้วก็นำปุ๋ยคอกมาใส่ในเล็กน้อยเนาะ ตามบ่าวจำพรเคยเฮ็ดหั้นนะ ท่านได้ท่าน เอฟ ซี ใดที่มีสูตรเด็ดๆกามิ่นเข้ามาทักทายแล้วก็แนะนำบ่าวจำพรหน่อยเด้อเนาะ ผู้ที่ ดูอยู่เบิ่งอยู่ก็ดีเนาะ เพราะว่าบ่าวจำพรกะความรู้ก็ยังบ่ปานใดเนาะเรียนก็เรียนแต่จบป สี่หั้นแหละท่านผู้ชม ก็เคยปลูกอยู่เนาะก็ใส่แต่ปุ๋ยคอกหั้นแหละ หมักหมูก็ปลูกพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเนาะหมักหมูหมักแตงนี่ก็ เฮาปลูกก็ตามระยะมันมากก็เห็นหมักแตงกวาก็สิกินกุ้มเหิงอยู่เนาะ สิไปจูดพังนั้นอีกเนาะเพราะว่าพังนั้นยังบ่ได้ ใหม่คักเนาะไปไปจูดพังนั้นนี่บ่าวจำพรกาลงมือจูดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมผู้เสียงแตกมาลุกปูปรับเนาะ มันบ่ลามไปดอกเนาะเพราะว่าแถบแถบแถวนี้มันก็เป็นป่าละเมาะหั้นนะมันแบบยังมีน้ำมีหยังอยู่ แต่ตอเฟืองมันก็ยังบ่อยากใหม่ปานใดนี่เนาะนี่ควันอุคลุกอยู่สิเป็นแจนั่นน้ำแจนั่นมอดและท่านผู้ชมนี่แต่ว่ายังควันอยู่เล็กน้อยเนาะอีกสองสามมื้อพู้นแหละจังสิพาท่านผู้ชมมาขุดขุมปลูกเนาะสำหรับคลิปที่พาพี่พาน้องมาจูดตอเพืองหรือว่าไล่งัวออกมานาเนาะบาจำพรกาสิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแห่งใจให้บาจำพรในคลิปต่อไปในเด้อขอบพระคุณหลายๆเนาะ